สวัสดีค่ะ พบกับการดูดวงความรักทั้ง 7 วันปักแรกของเดือนพฤษภาคม คำทำนายตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคม 2563 ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ความรักของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ให้น้ำหนักไปกับคนที่มีคนรักคู่ครองคนคบคนคุยที่ชัดเจน ส่วนคนโสดหมอจัดไว้ให้ท้ายคลิปท่านใดที่ไม่อยากฟังคำบรรยายไพ่รูดไปท้ายคลิปได้เลย แสงอาจจะจ้าๆสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นแสงธรรมชาติไม่ได้เปิดไฟไม่ได้จัดแสงอะไร ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันเสาร์นั่นก็คือ The Tower มันเป็นอดีตนะคะที่ผ่านมา ถ้าท่านใดที่ไม่มีดราม่าทะเลาะกันเมื่อ The Tower มาสถิตกับตัวเองกุมเกณฑ์ชะตา ให้ระวังเรื่องภาวะอารมณ์ของตัวเองด้วยอาจจะใจร้อนหงุดหงิดฉุนเฉียว ให้ระวังการกระทบกระทั่งกัน ที่ผ่านมาถ้ามีการกระทบกระทั่งอะไรกัน ค่อนข้างแรง อาจจะเป็นการทะเลาะฝ่ายเดียวของอีกคนนึงนะคะ คนวันเสาร์อาจจะเป็นคนที่โมโหฟาดงวงฟาดงาใส่คู่รัก แต่ในฝั่งคู่รักเนี่ยเขาขึ้นหนึ่งไม้เท้า นั่นแสดงว่าไอการตอบสนองกลับของเขาอาจจะไม่แรงเท่าคุณ แต่ เขาอาจจะไปเหมือนออกเลยเหมือนทะเลาะกันแล้วออกจากบ้านไปเลย แล้วไปอยู่ที่อื่นอะไรประมาณนี้เหมือนต่างคนต่างแยกย้ายเวลาทะเลาะ ทำให้เหมือน การทะเลาะกันที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการฟาดงวงฟาดงาหรือการแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวทางฝั่งคนวันเสาร์แต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ ถามว่าตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ย ไอ้ความรุ่มร้อนตรงนั้นน่ะมันสงบลงแล้วไหมสงบลงแล้วค่ะ แต่เป็นการสงบลงแบบ ต่างคนต่างแยกณปัจจุบันคนวันเสาร์เหมือนอยากจะออกไปทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเอง โดยตัวเองต้องการอิสระต้องการความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของชีวิตนะคะ บางทีบางคนอาจจะมีการถอยความสัมพันธ์ แยกบ้านออกมา อาจจะห่างๆกันออกไป ไม่ได้สนิทชิดเชื้ออย่างเดิมความรู้สึกอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเพราะตอนนี้อารมณ์ของคนวันเสาร์ รู้สึกว่า กำลังจะปรับจูนทุกอย่างให้มันลงตัว ถ้าหากลงตัวไม่ได้ ในขณะที่ถอยความสัมพันธ์ไปก็อยู่ในท่ามกลางของความลังเล ลังเลว่า จะอยู่ต่อ หรือจะเดินหน้าให้มันสุดไปเลย ตอนนี้ค่อนข้างสับสนนะคะค่อนข้างลังเล จับต้นชนปลายไม่ถูกสับสนไปหมดจะอยู่จะไป เพราะตอนนี้ก็เหมือนก้าวขาออกมาข้างหนึ่งแล้วหรือจะไปให้สุดหรือจะถอยกลับมามาดูฝั่งคนรักคู่ครองบ้าง ที่ผ่านมาถ้ามีเรื่องอะไรเขาเหมือนจะเราคนวันเสาร์จะเป็นคนฟาดงวงฟาดงาเนาะเขาจะนิ่งๆไอ้นิ่งๆไม่ใช่นิ่งธรรมดานะคะนิ่งเพื่อหาทางออกทางหนีทีไล่เหมือนกัน ก็คือทะเลาะกันเหมือนอย่างที่บอก คนนึงเสียงดังคนนึงออกนอกบ้านไปเลย ไปลิบลับเลยและ สถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ฝั่งคนรักคู่ครองดูนิ่งๆเงียบๆดูสงบปากสงบคำ เหมือนกำลังจะทำการ พูดคุยอะไรด้วยอยากเจรจาอยากพูดคุยหาข้อตกลงให้ได้ หาที่สุดของปัญหา และเตรียมการเหมือนกันคนหนึ่งเนี่ยเหวี่ยงเหรียญคนหนึ่งเทน้ำใส่ถ้วยแต่ทัศนคติมุมมองของฝั่งคู่รักคู่ครองเนี่ยจะออกไปในเชิงบวกมากกว่าก็คือ มาคุยกันสักหน่อย หาจุดลงตัวว่าจะเอาอย่างไร จะอยู่จะไปแล้วถ้าอยู่ต้องอยู่กันในรูปแบบไหนแล้วถ้าจะไปจะไปกันอย่างไร ต้องการหา จุดลงตัวที่สุดนะคะของปัญหา ลึกๆในใจน่ะไอ้นิ่งก็จริงแต่ใจน่ะ ไม่ได้อยากจะเลิกแบบ ร้อยทั้ง 100% หรอกคนนี้ก็ยังประคองเหรียญอยู่เลยยังมองด้วยสายตาอะไรอาวรณ์อีกคนนึงก็อยากจะเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเดลต้าตรงหน้าอกเนี่ยหมายถึงอนาคตที่ดีขึ้น ก็อยากจะทำให้มันดีขึ้น แต่ก็มีบางรายนะคะบางคู่บางราย ที่ฉีกออกไปเลย เพราะถ้าออกมาเป็นเด็กถือเหรียญออกนอกบ้านมาแสวงหาทรัพย์ด้วยกำลังแข้งกำลังขาตัวเองเนี่ยมันเป็นตัวบทพิสูจน์ว่าอยากออกมาจากบ้านอยากออกมาจากสถานการณ์แล้วจะมาทำอะไรเพื่อตัวเอง อีกคนนึง ทะเลาะกันแล้วเริ่มต้นอะไรโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยไปเลยเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ อาจจะถอยความสัมพันธ์ลง เป็นความรู้สึกของคนทั้งคู่ก็ได้นะคะในบางกลุ่มออกมาอย่างนี้เลยคือ อยู่ก็ทุกข์ ได้บทสรุปออกมาทั้งคู่ ต่างคนต่างไปดีกว่ามาดูสถานการณ์ปัจจุบันค่ะก็ยังไม่วายมีห้าไม้เท้านั่นก็คือก็ยังมีเรื่องต้องขัดแย้งกันมีเรื่องต้องทะเลาะกันนะคะ ไม่ ห้าไม้เท้านี่ตีกันเลยการพูดคุยกันครั้งนี้เป็นการพูดคุยกันแบบ เปิดอกเปิดใจไม่หมดบางคนก็ยังกักอยู่มีเรื่องบางอย่าง ซุกซ่อนซ่อนเร้นอยู่ แล้วไพ่เก้าถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของรักแทรกรักซ้อนนะคะ มีอะไรปกปิดปิดบังอยู่ภายใต้ผ้าม่านตรงนี้นั่นแสดงว่าณปัจจุบันการพูดคุยกัน ยังไม่มีบทสรุป ไม่มีความจริงใจเหมือนที่ใจพูดเหมือนที่ปากพูดนะคะเหมือนที่ปากพูดว่าอยากคืนดีอยากรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ แต่การกระทำกลับสวนทางและอีกคนนึงก็จับได้ไล่ทัน เลยทำให้ตอนนี้ อีกคนนึงไม่อยากจะเจรจาต้าอ้วยด้วยแล้วแต่อีกคนนึงก็ยังหวงแหนสัมพันธภาพอยู่ ก็ยังไม่อยากเลิก เล่นชักกระเยาะกันไปมาสองคนนะคะ ลักษณะสถานการณ์ของชาววันเสาร์และคู่รักคู่ครองในปักนี้นะคะ เหมือนเคลียร์ใจของตัวเองได้ไม่สุด คนหนึ่งอยากไป <laughs> คนหนึ่งอยากอยู่ แต่มีแปดไม้เท้ามาตรงนี้นั่นแสดงว่าสัปดาห์นี้ ใครอยากเลิกไม่รู้ล่ะยังไงต่อให้บอกว่าเลิกกันไปแล้วฉันกับเธอขาดกัน สุดท้ายพฤติกรรมก็ไม่ได้ขาด เลิกกันแต่ปากค่ะ แต่ที่สุดเดี๋ยวก็วนกลับมาเจอกันอยู่ดี ไปจากกันไม่รอด ห่างๆไปงอนๆไปหายไปสักวันสองวันเดี๋ยวก็กลับมาหากันใหม่ละ มันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยที่เหลืออยู่ที่คุณแล้วนะว่า ก็ในเมื่อตัดกันไม่ขาดอ่ะมันไปจากกันไม่ได้ทำไมไม่พูดความจริงกันไปซะเลย ท่านใดที่มีอะไรซุกซ่อนอยู่ก็เปิดอกคุยกันนะคะจะได้แก้ไขปัญหาเพราะว่า เรามี หัวใจนะคะมันมีตะกร้าที่ใส่ของไว้แค่ จำนวนจำกัด คุณจะใส่ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปไม่ได้โดยเฉพาะความรักมันเป็นกฎตายตัวเลย ว่า ความรักมันต้องมี หนึ่งคนรักกับหนึ่งคือเป็นคู่มันไม่ควรมีเป็นขี้อ่ะไม่ควรมีมือที่สามที่สี่เข้ามาแทรกมันล้นตะกร้ามันอยู่กันลำบากมันอึดอัด แต่สำหรับท่านใดที่บอกว่าคนอื่นเขายังมีได้มันไม่จีรังหรอกค่ะกำลังหลอกตัวเองอยู่ อะไรที่มันเกินมันงอกมาเนี่ยอยู่ไม่ได้ไม่ทนทั้งนั้น ถ้าอยู่ได้ก็ด้วยการทนอยู่ไม่มีใครสุขอย่างแท้จริงหรอก ก็ลองไปพิจารณาดูนะว่าคุณ จะสามารถจัดการกับปัญหาตรงนี้ได้ไหมหมอเป็นกำลังใจให้กันละกันเนาะแล้วถ้ามีไพ่สี่ดาบมีไพ่ The Tower ไปทำบุญเสริมเพื่อให้มีตัวเองมีสติปัญญา มองเห็นช่องทางของปัญหาให้จิตใจมันสงบคลายความว้าวุ่น จะไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาการประเรียนอะไรก็ได้ค่ะเพราะ The Tower หมายถึงตึกพังไปซ่อมไปแซมอะไรก็ได้นี่เขาก็จะมีการสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลก็ยังมีอยู่เครื่องมือแพทย์ก็ได้ค่ะไปร่วมทำ เผื่อว่าบุญกุศลจะทำให้เราจิตใจสงบ การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายให้กับบุคคลจำนวนมากนะคะ คำทำนายอาจจะไม่ครอบคลุมกับทุกท่านทุกคนบางคนตรงเป๊ะบางคนไม่ตรงเลยบางครั้งไพ่มันก็สลับตำแหน่งสลับพฤติกรรมกันค่ะเพราะรอบนี้ของชาววันเสาร์ไม่ได้แทงออกมาชัดเจนเลยนะคะว่าฝ่ายไหนมีกิ๊กไม่มีกิ๊กเพราะมีความซ่อนเร้นด้วยกันหมดมีความไม่นิ่งในความสัมพันธ์ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งวันเสาร์ทั้งฝั่งคู่รักดังนั้นมันจะออกหัวออกก้อยฝั่งไหนได้ทั้งหมดเลย สำหรับท่านใดที่ไม่ตรงก็ขอให้รออีกปักหน้านะคะเผื่อว่ามันจะตรง เดี๋ยวมาดูคนโสดกันนะคะคนโสดวันเสาร์ คนโสดวันเสาร์ปัก แรกของเดือนพฤษภาคม ด้านความรักของคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างมีควีนถือไม้เท้า มี The Emperor มี The Star โอ้ยคนโสดนี่ไพ่สวยเนี่ย มีเก้าไม้เท้าพูดดีไม่ได้ แล้วก็มี7เหรียญเดี๋ยวหมอตั้งไพ่ให้ดูชัดๆนะคะ ได้มาแล้วค่ะไพ่สำหรับคนโสดวันเสาร์ปักแรกของเดือนพฤษภาคม ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของคนโสดวันเสาร์นั่นก็คือควีนถือไม้เท้า ช่วงนี้ คนวันเสาร์คนโสดเนี่ย popular พอสมควรนะคะเพราะว่ามีควีนถือไม้เท้ามาสถิตกับตัว งานก็เด่นเสน่ห์ในตัวเองก็โดดเด่นไม่แพ้กับงาน ใครจะมีปัญหาเรื่องงานไม่คล่องไม่สะดวกแต่คนวันเสาร์ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะเพราะว่าถ้าเจ้าชะตาเนี่ย ถูกกุมด้วยควีนถือไม้เท้าถือว่าเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเอง ถามว่าความรักใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมีไหม The Emperor มาเลยบางคนอาจจะได้สานสายใยสัมพันธ์กับคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ เพราะ The Emperor นี่แทนต่างชาติอยู่แล้วหรือบางคนอาจจะได้มีความสัมพันธ์สานสายสัมพันธ์กับ คนที่วัยห่างกัน เพราะเป็นไพ่ มหาจักรพรรดิ ผมงอกขนาดนี้แต่ก็ยังดูดีอยู่ก็แสดงว่าถึงจะเป็นคนสูงวัยแต่ก็ยัง ดูดี ยัง เขาเรียกว่าคนแก่ที่หน้าตาอ่อนวัยอะค่ะ และบางราย ถ้าไม่แก่ไม่ใช่คนต่างชาติก็อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบเป็นทหารตำรวจส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการทางด้านการเมืองซะมากกว่านะคะ ถามว่าสายสัมพันธ์เป็นเช่นไร มี The Star มีเก้าไม้เท้าจะมีการปรับเปลี่ยน ตัวเองปรับตัว จูนให้เข้ากัน ความสัมพันธ์เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ แต่จะติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งอาจจะมีใครบางคนที่มีปัญหา ตามหลังมาเป็นไปได้ทั้งฝั่งคนวันเสาร์และฝั่งของความรักใหม่ที่มาสถิตนะคะ เพราะว่า ไพ่บุคคลทั้งสองใบนี้ ค่อนข้างจะผ่านประสบการณ์ชีวิตมาพอสมควรอาจจะ มีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่คงค้างอยู่ในใจปัญหาเก่าปัญหาเดิมมีกำแพงกั้นอยู่ในใจ ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย ทั้งที่อาจจะมีการเปิดใจนะมีการปรับเปลี่ยนก็จริงแต่กว่าจะเปิดใจกันได้ต้องปรับจูนกันเยอะคู่นี้ ปรับจูนกันจนในที่สุดก็มีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ ความสัมพันธ์ เขาเรียกว่าตอนแรกๆก็ค่อนข้างเรียนรู้กันได้รวดเร็ว มาสะดุดหน่อยก็ตรงที่ คบกันไปแล้วเห็นอะไรบางอย่างเผยขึ้นมาเห็นกำแพงของคนบางคน เห็นการยึดมั่นถือมั่นบางอย่างในตัวตนของอีกฝั่งอีกฝ่าย เนี่ยก็เข้าสู่โหมดการปรับตัว ทำให้สถานการณ์ของคนทั้งคู่เนี่ย อาจจะหยุดนิดนึง หยุดก็เพื่อศึกษาเพื่อเรียนรู้นะคะแต่ไม่ได้บอกว่าหยุดแล้วจะเลิกเพราะไอ้ตรงที่แทรกมาเนี่ยมันทำให้7เหรียญเกิดมาทำให้อะไรมันชะงักสักนิดนึงชะงักตรงนี้ก็อยู่ที่การเรียนรู้กันศึกษากันค่ะเดี๋ยวมาดูไพ่สำรับนี้นะคะ ว่าไพ่สำรับนี้จะชี้แนะแนะนำอะไรว่าไอ้ทำไมเก้าไม้เท้ามันถึงเกิดขึ้น คิงถือถ้วย10ไม้เท้า เด็กถือเหรียญไพ่มาซ้ำนะคะเดี๋ยวหมอตั้งไพ่ให้ดูชัดๆค่ะ เอาละค่ะไพ่แนะนำเกิดขึ้น3ใบมีคิงถือถ้วย10ไม้เท้าเด็กถือเหรียญนั่นแสดงว่า ปัญหาถ้าหากจะเกิดก็เกิดจากบางคนมีปัญหาเก่าเดิมค้างมาจริงๆเพราะไพ่ของคนที่เป็นพ่อม่ายมันขึ้นมาซ้ำ ถ้าหากมีปัญหาอะไรก็ขอให้พูดคุยกันนะคะเพราะว่าอย่าแบกรับ10ไม้เท้าบอกว่าแบกรับเกินไปมีอะไรแล้วไม่เปิดปากพูด ใช้การอดทนแล้วเฝ้าดูแล้วเก็บความสงสัยไว้ในใจสงสัยเสร็จแล้วก็มโน คิงถือถ้วยเนี่ยคล้ายๆควีนถือถ้วยค่ะ เอกมโนโทจินตนาการแต่ด้วยความมโนเนี่ยของผู้ชายเขาจะน้อยกว่าผู้หญิงอยู่แล้วล่ะไพ่ผู้ชายแต่มันจะเป็นการนิ่ง รอให้อีกคนเปิดปากรอให้อีกคนพูด ขอแค่คุณ ถาม แล้วคุยเปิดใจ แล้วทุกอย่างความสัมพันธ์ของคุณจะมั่นคงเลยนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ปัญหาใหญ่อยู่แค่อย่างเดียวก็คือ อย่าคิดไปเองเออเองสงสัยให้ถามมีอะไรให้แชร์ถ้าคุณจริงใจกับความรักครั้งนี้นะคะความรักครั้งนี้ระหว่างเส้นทางความรักมันจะต้องมีเรื่องปรับจูนกันเยอะค่ะจะมีคนบางคนที่แบกอะไรมาด้วย แล้วบางทีเขาก็ไม่กล้า จะปลดจะปลงจะวางต่อหน้าเราไอ้ก็คือปัญหาในใจแผลเก่าแผลเดิมอะไรของเขานี่แหละ ก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาที่จะพูดจะคุยนะไม่ใช่ว่า ไปปิดกำแพงตั้งกำแพงให้เขาว่าถ้าเป็นอย่างนี้ฉันจะไม่อย่างนั้นมันก็อาจจะเป็นการทำให้เขาไม่กล้าพูดก็ได้ ก็ลองเปิดประตูไว้สักบานหนึ่งให้เขาพูดความจริงให้เราฟังแล้วก็มาช่วยกันแก้ไขนะคะเพราะคนคนนี้ถือว่าใช้ได้เลย ลักษณะผู้หญิงเก่งผู้ชายเก่งมาเจอกันค่ะ ควีนถือไม้เท้าเนี่ยเก่งเทียมเท่าผู้ชายเลยแล้ว The Emperor ไม่ต้องห่วงมีความรู้ความสามารถ แต่มีข้อเสียเหมือนกัน สองอย่างทั้งคู่เหมือนกันข้อหนึ่งคือ ต้องการควบคุมอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ ถามว่าดีกรีของใครแรงกว่าในจำนวนถ้าให้3ดาวแล้วเนี่ยคนนี้เต็ม3ดาวเลยคนนี้2ดาว คือ ลักษณะอยากควบคุมคนน่ะ คล้ายๆกันเมื่อได้ครอบครองใครก็อยากเรียนรู้รู้จักให้หมดทุกแง่ทุกมุมไอ้ตรงนี้แหละมันจะทำให้สายสัมพันธ์มันสะดุดหน่อยนึงมีอะไรเปิดอกคุยกันเลยค่ะ แล้วทุกอย่างจะลงตัวนะคะ ถือว่าความรักรอบนี้ของคนโสดออกมาดีนะคะ ยังไงหมออวยพรให้นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ID LINE ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะ และที่สำคัญกรุณาจองคิวไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าหมอจะได้จัดช่วงเวลาไว้ถูกต้องว่าช่วงไหนจะต้องทำงาน ช่วงไหนจะ ดูดวงให้คุณส่วนใหญ่จะว่างก็ช่วงเย็นๆนะคะ แต่ถ้าหากเร่งด่วนแล้ววาสนาตรงกันก็อาจจะดูให้ในช่วงเวลาอื่นนะคะ ขออย่างเดียวขอให้คุยกันก่อน ขอร้องอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าแบบว่าดูทันทีเดี๋ยวนี้ได้ไหมอะไรพวกนี้ ทำให้ไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะงานอื่นมาจ่อทุกคนมีค่าเท่ากัน หมอจะทิ้งงานอื่นแล้วมา support คุณอย่างเดียวนั้นไม่ได้ คนอื่นเขาก็จะต้องมีคำถามเหมือนกัน คนคนนั้นสำคัญขนาดไหนถึงทอดทิ้งฉันอะไรประมาณนี้ งานอื่นก็มีนะคะ ยังไงเห็นใจหมอด้วย แล้วฝาก FC ทาง Facebook ด้วยนะคะ กดถูกใจเพจ Lanin Cha4289 ชื่อเดียวกับช่องนี่แหละค่ะ ถ้าหากยังไงคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ